ทุกคนเคยเห็นไหมครับ นี่ รถพวงมาลัยหาย ขอบคุณครับ เสียที่ยังให้โอกาสมาดูแล ดี เพิ่งจะว่างนะครับ เพิ่งจะว่าง มาไล่ให้หนึ่งคัน คันที่สอง คันที่สาม ที่เหลือ คนอื่นทำไปหมดแล้ว <laughs> เราไม่ว่างครับ ต้องขอโทษครับ จะว่างก็ต้องรอแบบเรา เรามาแล้วก็แบบ มาทำให้ คันนี้ก็เช็คระบบทั้งคันนะครับ Low High พี ที โอ ดี แอล ระบบไฟทั้งคัน เช็คว่าอันไหนมันขาดหายไป ทำให้ติดหมดนะครับ รถเพิ่งเอาเข้ามา ขอบคุณครับ